สวัสดีค่ะสำหรับผลงานคลิปนี้นะคะมองว่า ตัวคุณเองนะคะจะมีคนรักในลักษณะแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นนะคะหากคุณเป็นคนโสดโอกาสที่คุณจะเจอคนรักในแบบที่หมอพูดเนี่ยสูงแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณมีคนรักอยู่แล้วมีเกณฑ์นะคะว่าคนรักของคุณจะเปลี่ยนแปลงหรือมีมุมมองความคิดในลักษณะแบบนี้ซึ่งตัวคุณเองอาจจะไม่ได้รู้ลึกนะคะให้บอกว่า เขาจะเป็นคนที่หึงหวงมากๆนะคะหึงหวงขนาดไหนก็ถึงขั้นแบบคุณมองใครไม่ค่อยได้ถ้าเขารู้เขาเห็นนะคะว่าคุณไปมองคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะมองคุณแบบค้อนๆแบบมองห่างตาอะไรเงี้ยแล้วก็แสดงสีหน้าไม่พอใจอย่างชัดเจนไม่คิดจะเก็บด้วยนะคะหน้าไพ่ขึ้นนะชัดเจนมากรวมถึงนะคะในใจเขาจะคิดว่าเฮ้ยมองทำไมทำไมถึงต้องมองนะคะ แล้วเผลอๆตัวเขาเองก็จะเคืองคนที่คุณมองไปด้วย ถ้าคุณยิ้มให้ใครก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะยิ้มปั๊บเขาพร้อมที่จะเหวี่ยงปุ๊บเผลอ มือไม้ของเขาก็จะออกอาการไปด้วย เพื่อนต่างเพศก็ไม่ให้คบไม่อยากให้คบนะคะหากจะต้องติดต่อกับต่างเพศไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพื่อนฝูงหรืออาจจะเป็นเรื่องของสายงานเขาก็อาจจะต้องขอสแกนขอคุย นะสำหรับสองคนไม่ได้เจอกันสองคนไม่ได้นะ คุณห้ามให้ของใครแล้วก็ห้ามรับของใครด้วยนะคะในกรณีดารานักร้องนักกีฬาคนดังอะไรใดๆก็ตามเนี่ยไม่ติดตามไม่ชื่นชอบได้ยิ่งดี แต่ถ้าจะติดตาม จะขออนุญาตให้แค่กดติดตามกดไลค์แต่ไม่อนุญาตให้คอมเมนต์ไม่อนุญาตให้ตามไปเจอไปถ่ายรูปหรือไปขอลายเซ็น ห้ามแต่งตัวล่อแหลมรัดรูปโชว์เนื้อหนังนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยก็ห้ามถอดเสื้อออกสื่อถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ห้ามใส่ซีทรูหรือ ชุดว่ายน้ำออกสื่อ ห้ามออกบ้านยามวิกาลห้ามรับสายของคนแปลกหน้าไม่ให้ไปในสถานที่ที่เขาเรียกว่าไม่เหมาะสม ไม่อยากให้คุณดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แต่เขาก็อยากจะมีพลังงานในเชิงบวกให้คุณได้เหมือนกันนะคะก็คือเขาอยาก support ทางด้าน การเงินนะคะก็คืออยากให้คุณสุขสบายมีความสุขอยากใช้จ่ายอะไรใช้จ่ายได้เต็มที่ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวไม่ต้องอึดอัดในเรื่องของการเงินนะคะ เขาห่วงคุณมากๆในเรื่องสุขภาพนะแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุด้วยดังนั้นเขาจะขอให้คุณไม่ทำอะไรที่สุ่มเสี่ยง ไม่อยากให้ยกของหนักไม่อยากให้ นอนดึกไม่อยากให้มีเรื่องหรือทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครไม่อยากให้ไปอยู่ในที่สูงๆหรือไม่อยากให้ไปอยู่ในลักษณะแบบติดน้ำ แต่เขาก็ยังมีพลังงานอิจฉาอยู่มากๆเหมือนกันนะคะ ไม่อยากให้คุณติดเพื่อนไม่อยากให้คุณติดเด็กหรือลูกหลานของใครนะคะแม้กระทั่งจะเป็นญาติเดียวกันก็ตาม ไม่อยากให้คุณติดสัตว์เลี้ยงไม่อยากให้คุณติดโลกออนไลน์มากเกินไป เขายอมนะคะหากคุณจะติดพี่น้องหรือติดกับธรรมชาติเช่นต้นไม้ดอกไม้ นะคะติดลมหรือแสงแดด แล้วก็ตัวเขาเองอาจจะไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่นะคะหากคุณใจดีช่วยเหลือผู้คนมากเกินไป โดยเฉพาะหากอาจจะต้องทำให้คุณอะเดือดร้อน เช่น คุณอาจจะไปออกหน้าปกป้องใครสักคนหนึ่งแล้วอาจจะโดนคนอื่นๆ เข้าใจคุณผิดหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆ อาจจะรู้สึกกลัวคุณไปเลยก็ได้ ดูเหมือนเขาอยากให้คุณนะคะเข้าสังคมให้น้อยที่สุด แล้วก็อยู่คนเดียวให้มากที่สุด เพราะเขากลัวว่าคุณจะเอาเวลาที่ควรจะให้เขาไปให้กับคนอื่นนั่นเองค่ะ